สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 12 สิงหาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดเด้อพี่น้อง ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะทุกท่านขา สามารถใช้ เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนใจพูดผิดนะคะ เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้าไม่หลุดคือกันพี่น้อง เลขเด่นประจำวันสั้นจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันพี่น้องคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องคะ เรามาตัววันที่ 9 นะคะ เรามาดูที่ 9 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 9 นะคะ ทุกคนหลังจากที่ลาวสตาร์เข้ามาเต็มๆ3วันติดนะคะ ทุกคน 2 5 7 วันที่ 9หลุดมิดจัดพี่น้องคะ จังซี่ละพี่น้องเข้าเกินกันบ่เกิน3มือพี่น้องคะวันที่ 4 ตุยนะคะทุกคน เจให้ 9 และ 2 มา 4 3 1 8 4บกไก่จักเม็ดพี่น้องเบิง เด่นมาเด่นประจำวันมาไหมมา 6 นะคะ ทุกคนค่ะ มา 1 ค่ะ ทุกคน 3 1 เนาะค่ะ เอาที่นี่เขาก็ไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 12 นะคะ ถ้าท่านชอบใจก็ขอให้โชคดี ถ้าท่านอยากหยุดก็หยุดก่อนได้นะคะ ทุกคนสถิติกับมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันที่ 12 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่ 0 และ 5 มือนี้ก็จับเลขยากเด้อพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขมันหลายตัวนะคะ ทุกคนจับคู่หนึ่งใจก็เสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเอาเนาะพี่น้องถ้าบ่มักตัวเด่นที่ใจให้นะคะ พี่น้องค่ะ0ค่ะพี่น้อง 03 08 04 07 5นะคะทุกท่าน 50 58 54 51อันนี้คัดมาให้แล้วเด้อพี่น้องคัดแบบใดก็บ่รู้นะคะทุกคน เลขคู่ตัวเด่นวันนี้5005นะคะทุกคนใจชอบ 0770 ถ้าพี่น้องมักก็นำใจได้ ถ้าพี่น้องบ่มักให้ผ่านเด้อพี่น้อง ทีนี้นะคะใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ บางคู่ก็มีในนี้ บางคู่ก็ไม่มีนะคะ เผื่อ FC ชอบนะคะ ทุกคน ใจต้องขอโทษขออภัยจริงๆวันนี้ หวยจับยากพี่น้อง เลขเด่นประจำวันจันทร์นะคะ อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะ2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกท่านค่ะถ้าท่านไม่ชอบคู่ที่ใจวางไว้ให้ท่านทำแบบนี้นะคะ เช่นเด่นแยก0กับ5นะคะ เด่นประจำวัน2กับ7เช่น0220 0220ใจไม่ได้จับให้พี่น้อง0770นะคะ จะจับให้07705ค่ะ52255775วันนี้ไม่ได้จับให้ทั้งสองคู่ เลขก็จับยากพี่น้องอีหลีค่ะ ทุกคนจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งนะคะ ทุกคน ส่วน0ประจำวัน จันทร์นะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ก็คือ0220 0770นะคะ ทุกท่านใครที่ชอบเลข0สำหรับ วันจันทร์นะคะ พี่น้องจดไว้ก็ได้นะคะ เวลาจะให้ทุกคนก็จดไว้ก็ได้ว่า วันจันทร์ถึงอาทิตย์มีเลขเด่นประจำวันตัวไหนบ้าง ท่านก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูว่า มันเข้าหรือมันหลุดนะคะ ถ้าเข้าก็ตามได้ ถ้าไม่เข้าก็วางไว้นะคะ ทุกคน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆ สุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า